เขาเล่นไปผิดครับต้องไปชลบุรีใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเขาจะพาไปสุวรรณภูมิซึ่งไม่ใช่จะไม่กลับเกาหลีนะครับไปชลบุรี
โอเค ปวดปวดหลัง
ฮะ
ปวดหลัง ปวดหลัง
รู้ ช่วยขับป่ะ
จะถึงแล้วสิ จะถึง
ขับคนเดียวเลยไม่จอดไม่จอดด้วยนะ
ไอ้ไกล ไกล
ใกล้เลยบนปวดหลังเมื่อกี้ อีก
อีกใช่ไหม
เออสามจุดเจ็ดกิโลเมตร
สามจุดเจ็ดแล้วก็ใส่โอ
ใช่
เขาเลยเก่งมาก
เก่งมาก
จะใส่เหรอ
อืม
แต่ว่าไซส์นี้ได้เหรอ
ได้
ไซส์ไม่ไม่พอ
พอไม่พอแปลว่าอะไร
ก็ ใหญ่กว่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ใส่ได้มันจะใส่ไม่ได้
ถ้าใส่ได้เขาเล่นจะซื้อให้
เออเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน ยกยกยกหุ่นยก
เอาลก
ยกเออ
พอไหมอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
สิบบาท ถูกมาก
ห้าสิบบาทครับใส่ได้ใช่ไหม
ได้ ไม่ใส่ไม่ได้
โอ้จริงนะโอเคเขาเลยจะซื้อให้
เอาเอาสองตัวเลย
นี่
อันนี้ก็ดีอันนี้ก็เอา
อ่าเวลาไปไหว้พระใช่ไหม
ใช่ไป ไหว้พระอะไรสีมันสีเหลืองเหมือนเหมือนจีวรพระเฉยๆอันนี้มันฟังก์ชันมันเยอะไม่เอาเก้าสิบบาท
อ่าสีม่วงอ่า จริงเหรอ
ใช่ได้แล้วเสื้อสามตัว สามตัวเก้าสิบบาท
ใช่ไหม
ปลาแรด
เลย
ปลาแรด ใส่ไปเลยไม่เป็นไร
เยอะ เยอะมาก
ชอบกินมาก
โอเคชิมก่อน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 
ชิมไม่ได้มันยังไม่สุกเลย
เมื่อซาชิมิได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แต่ให้กินดิบๆแล้ว
ขอบคุณครับ
กินปลาร้าไหม
อ๋อ
ปลาร้าสับ
ปลาสับ
ปลาร้า วิธีกินนะอย่างนี้
ไก่
ไก่จิ้มไปในปลาร้าสับแล้วก็กัด
ปลาสับ
ข้าวเหนียวตามไปหนึ่งคำ เอาเลยไหม
อืม
อร่อยมาก แซ่บมากแซ่บบู จะกินแบบนี้ไหม
ไปกินแล้วก็เหมือนที่เกาหลีซัมจัง
อย่างนี้นะ ไม่เหมือนค่ะนี่ปลาร้าสับค่ะ
เหมือน
ซัมจังมันทำมาจากเต้าเจี้ยว อันนี้คือ
ปลาร้าเป็นปลาร้าที่ยังไม่ได้พาสเจอไรส์สดสด
ปลา สับก็อ๋อ
สับสับ หรือจริงหรือเกาหลีปลอมเนี่ยอยากปลาร้าสับเนี่ยเกาหลีกินปลาร้าสับได้ด้วยเหรอ อร่อยมากอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยอีป่าย
ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม
อีป่ายภาษาจีน
อีไปภาษาญี่ปุ่นเยอะ
อีป่ายภาษาจีนป่ายหนึ่งร้อยอีป่ายภาษาจีน
อีไปภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าเยอะอีไปอีไปอย่างนี้ไป
一二三四五六七八
อ๋อรู้รู้
一หนึ่งป่ายคือ hundred
ญี่ปุ่นอีไปอีไปเยอะเยอะ
และอีคืออีคือ
อีคือคือเจ็บเจ็บ
อีไส้อีไส้
เจ็บเจ็บอ่ะไม่ใช่
ไม่กิน
กิน
ไม่อร่อยก็ไม่กิน
อร่อย มาก ลูกชิ้นอร่อยมาก
ไม่อร่อยลูกชิ้นอะ
อร่อย
นี่คืออะไร
ลูกชิ้น
แต่ว่า ก่อน
ป้าแตนป้อนลุงพล
ก่อนก่อนพอกินไม่ได้ไม่ใช่เหรอกินไม่ได้
ป้าแตนป้อนลุงพลกินก่อนพาไม่ได้กูหมายถึงว่า
กินก่อนพาไม่ได้แต่ว่าคนโกหกเหรอ
ไม่ใช่คนโกหกหมายถึงว่าอาหารในงานที่ไปทำบุญวันนี้ กินก่อนพระไม่ได้ต้องให้พระฉันก่อนไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้กูกินได้เพราะกูซื้อเองทำไมกูจะกินไม่ได้ล่ะเอากิน
แต่เรื่องอธิบายลุงพลด้วยค่ะ
ไม่รู้เว้ยมันไม่รู้
เวลาหิว ทุกอย่างอร่อยมากๆครับ
มันอร่อยอยู่แล้ว This solid delicious กินนูเดิลไปเลยออเดอร์
กินดูด้วยเหรอ ทำบุญเสร็จแล้วแล้วก็กินข้าวได้ครับตอนนี้จะกิน ก๋วยเตี๋ยวไม่รู้ อร่อยมาก นี่คืออะไรเส้นเจงเหรอ
Yes
แต่ว่าทำไม มีหมูเขาเล่นไม่มีหมู
มีเขาก็มีแม่มันบอกมันไม่มีหมูให้เขาเล่นอ่ะ
ขอบคุณครับโอ้บุยเหรอ พอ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  มีเสื้อด้วย เลือกเสื้อไหม
จริงเหรอ
ถ้าไซส์พอเขาเล่นจะซื้อให้
ไซส์พอเขาเหรอ
ไซส์ไม่พอ
พอไม่พอแปลว่าอะไร
ถ้าใส่ได้เขาเล่นจะซื้อให้
เออเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน กาแฟไหม
กาแฟมาถ้ามีกาแฟไปกินกาแฟก่อนโอเคไหม
ไม่ออกไปนู่นก่อน ไปให้ถึงแบบสักประมาณแบบพุทธมณฑลอะไรอย่างเงี้ยรู้จักไหม
อ๋อ
พุทธมณฑล
พุทธมณฑล
ก็คือ
เมือง จังหวัด กินคนเดียวเหรอ อืม
เอามา
อืม
เขาได้เอาใบขับขี่มาป่ะ
มี
เอามาหรือเปล่ามีอะรู้
มี
ตำรวจเขาไม่ได้ถามว่ามีไม่มีเขาถามว่าเอามาหรือเปล่า
มีเหรอจริงไม่ได้จบกันนะ
สองเดือน
อ๋อยุ่งไหม
ยุ่งมากอยากไปถ่ายกับเขาเล่นมากแต่ว่าไม่มีเวลาเลย
คิดถึงเขาเลยมั้ย
คิดถึงกลาง
ๆโอเค ทำไมวันนี้ฟ้ามืด
ๆอืม
แม็กเยอะ
ถ้าฝนตกทำไมอ่ะ
ถ้าฝนตกเนี่ย
กล้อง GoPro มันทำให้หน้าเรียวไหมหน้าเล็กไหม
เรียวแปลว่า
อยากให้หน้าแบบ slim V shape
อายุลงผมเหรอ
อืม
อ๋อจริงเหรอ
อืม อะไรนะ
ลงผม lose weight
รู้สึกแบบว่าผอมลง
อ่าผอมลง
ไม่ใช่ลองผม
อ่า เห็นไหมอากาศดีขึ้น
มันไม่ได้เรียกว่าอากาศดีนะคะเรื่อง
คิดว่าคัลแลนโชคดีมากจริง
ร้อน
ร้อนแต่ว่าอากาศดีนะ
เปิดกระจกสิ เปิดกระจกแล้วขับรถ
จก
เปิดกระจกขับรถสิ ชอบไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องเปิด air conditioner
อ่าดีนะ
ไม่เอาพูดเล่น
เลี้ยวซ้ายที่นี่
ใช่ใช่ใช่
มีแม่น้ำด้วย
ไม่ใช่แม่น้ำอันนี้เขาเรียกว่าคลองเป็นคลอง
คลองคลอง is แม่น้ำเล็กๆใช่ไหม
เออ
โอ้ใจฟูไอ้ประทับใจตรงนี้ไทยไทยประทับใจ
ไม่รู้ไหนเขาจะ
ประทับใจ
เขาให้เลี้ยวซ้าย
ต้องไป
เลี้ยวซ้าย
ต้องไป Google Map บอกว่าต้องไป
โอ้ยตายแล้วเขาป้ายบอกให้เลี้ยวซ้าย
ต้องไป อ๋อมีนก
เออขับไปเหอะมันก็บินเองคาเล่นไม่ต้องหยุดให้นกค่ะ
อ๋อสวยแล้วอ๋อ
พูดใหม่สิ
สวยแล้ว
พูดดีๆ
สวยแล้ว สวยแล้วสวย
สวยกดเสียงต่ำ
อ๋อสวยแล้ว ติงติงติง ที่นี่เหรอครับ เมื่อคืนนะแม่